อาเมน นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เรียนรู้วันนี้ว่า จงที่จะรู้ว่าพระเจ้าเลี้ยงดูเรา พระเจ้าทรงให้สิทธิ์ในการที่เราเองอธิษฐานขอได้ และพระเจ้ามีวิธีการอวยพรแก่เรา เรายืนขึ้นอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะ ขอพระองค์ทรงอวยพรเราที่เราจะมีสติปัญญาในการผ่านพ้นความยากลำบากและการทดสอบทดลองจากชีวิตของจากความเจ็บปวดจาก ภัยร้ายต่างๆพระเจ้า ขอพระองค์เมตตาพระเจ้าให้เราสามารถที่จะมีชีวิตติดสนิทพระเจ้าได้พระเจ้าค่ะ ข้าแต่พระเจ้าเรากำลังยากจนอยู่ เรากำลังเจ็บป่วยอยู่ เรากำลังมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอยู่ เรากำลังทำงานบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอยู่พระเจ้า เราทุกข์ใจเหลือเกิน เรามีปัญหาแต่ขอวันนี้พระเจ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้เลี้ยงดูเราพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ทำให้เราเองนั้นได้รู้ว่าพระองค์ทรงให้เราทั้งหลายได้ นอนอยู่ในทุ่งหญ้าอันเขียวสด พระองค์ทรงให้อาหารการกินแก่เราอุดมสมบูรณ์ พระองค์ทรงเลี้ยงดูเรา พระองค์ทรงรักษาเราพระเจ้า และวันนี้พระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เรารู้ว่าเราสามารถอธิษฐานขอพระองค์ได้พระเจ้า พระเจ้าข้า พระองค์ทรงอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลายที่นี่ด้วยพระเจ้า พี่น้องบางคนยังยากจนอยู่ พี่น้องบางคนประสบปัญหาการเงิน พี่น้องบางคนประสบปัญหาสุขภาพและข้าพเจ้าเอง พระองค์ทรงเมตตาเยียวยารักษาผู้ที่เจ็บป่วยอยู่ พระองค์ทรงอวยพรผู้ที่มีปัญหาการเงินอยู่ ผู้ที่มีปัญหา ครอบครัวพระเจ้าอวยพรด้วยพระเจ้า ขอพระองค์เมตตาผู้ที่ขาดสติปัญญาให้เขามีสติปัญญาพระเจ้า และเรารู้ว่าเราทั้งหลายมีเพื่อนและ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับเพื่อนเหล่านี้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องทุกคนพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานแก่เราที่จะเป็นกำลังใจแก่เรา และในอาทิตย์หน้าเราจะมีงานค่าย เราจะไปตามหาเพื่อนๆเหล่านั้นที่ไม่ได้รู้จักพระเจ้า หรือรู้จักพระเจ้าแล้วแต่เขายังห่างพระเจ้าอยู่ ขอพระองค์ทรงเมตตาให้เขานั้นได้กลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า เพราะความรอดนั้นเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์และความเชื่อมั่นคงในพระเจ้าเท่านั้นพระเจ้า เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ประทานพระวจนะคำของพระเจ้าให้แก่เราขอพระคำตอนนี้เกิดผลในชีวิตของเราสองเท่า ห้าเท่า สิบเท่า และร้อยเท่าพระเจ้า เพื่อเราทั้งหลายนั้นจะเติบโตเป็นผู้รับใช้พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เรามีมหาสนิทไหม เอเมน พี่น้องเราเตรียมตัวที่จะ ใช้มหาสนิทตอนนี้ด้วยกันนะครับ ให้เราได้ร้องเพลงนี้ด้วยการสำรวจชีวิตของเราด้วยกันขอพระเจ้าทรงอยู่กับเราทั้งหลายและสำรวจจากจิตวิญญาณของเราเราร้องบทเพลงจากหัวใจจากจิตวิญญาณของเราที่ฟื้นฟูในพระเจ้าด้วยกัน ข้ารู้แน่พระคริสต์ทรงพระชนอยู่ จิตข้าขอสรรเสริญ บนกางเขนพระองค์ทรงไถ่บาปข้า จิตข้าขอสรรเสริญ องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์พิชิตความมรณะ จิตข้าขอสรรเสริญ ข้าจึงมีเสรีพ้นบ่วงมารซาตานจิตข้าขอสรรเสริญ องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์พิชิตความมรณะ จิตข้าขอสรรเสริญ ข้าจึงมีเสรีพ้นบ่วงมารซาตาน จิตข้าขอสรรเสริญ จิตข้าขอสรรเสริญ เพราะว่าเรื่องซึ่งข้าพเจ้าได้มอบไว้กับท่านทั้งหลายแล้วนั้นข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าคือในคืนที่เขาอายัดพระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์ทรงหยิบขนมปังครั้นขอบพระคุณแล้วพระองค์จึงทรงหักและตรัสว่า ขนมปังนี้คือร่างกายของเรา ที่ท่านที่จะรับเพื่อที่จะระลึกถึงชีวิตของเราให้เราทั้งหลายนั้นที่จะรับอย่างมีความเชื่อในพระวกายของพระองค์และรับเข้าไปร่วมกับพระองค์ร่วมกันในเวลานี้ เมื่อพระเยซูทรงรับประทานขนมปังแล้วพระองค์จึงทรงหยิบถ้วยด้วยอาการอย่างเดียวกันและตรัสว่าถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่โดยโลหิตของเราเมื่อท่านทั้งหลายดื่มจากถ้วยนี้เวลาใดท่านก็ประกาศการวายพระชนม์ขององค์พระเยซูคริสต์ให้เราทั้งหลายที่จะดื่มจากถ้วยนี้ด้วยการระลึกถึงพระโลหิตของพระเยซูที่หลั่งจากกางเขนเพื่อชำระล้างความบาปผิดในชีวิตของเราให้ ขาวสะอาดดังขนแกะและเวลานี้เราจะดื่มด้วยความเชื่อในพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ร่วมกัน เมื่อเราทั้งหลายรับประทานขนมปังแล้วและ ดื่มน้ำองุ่นแล้วเราก็ประกาศการวายพระชนม์ขององค์พระเยซูคริสต์และเราทั้งหลายจะรอคอยจนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันเพื่อเราทั้งหลายนั้นจะที่จะจำเริญขึ้นและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดติดสนิทกับพระเยซูคริสต์ให้มากขึ้นในทุกๆวันโอ้ข้าแต่พระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ขอให้เราทั้งหลายนั้นที่จะเติบโตขึ้นไปในความรักของพระองค์มากยิ่งขึ้นในทุกวันขอพระเจ้าทรงเมตตาให้ชีวิตและจิตวิญญาณของเราทั้งหลายนั้นที่จะรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้นพระเจ้าค่ะขอให้คริสตจักรของพระเจ้านี้จำเริญขึ้นไปด้วยความรักของพระองค์พระเจ้าวันนี้เราทั้งหลายมาก็โดยนามพระเยซูคริสต์อยู่ก็อยู่โดยนามพระเยซูคริสต์ออกไปรับใช้ก็โดยนามพระเยซูคริสต์พระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพี่น้องทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเราประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อา เมน เชิญพระหนงอธิษฐานเผื่ออาหารเที่ยงนี้
ก็พี่น้องก่อนที่เราจะอธิษฐานเผื่ออาหารอยากให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อค่ายนี้ก่อนเนาะผูกมัด วิญญาณทั้งหลายเพราะว่าที่เราจัดค่ายนี้ก็มีผู้คนเนาะที่จะมาร่วมกับ ค่ายของเราแต่ขอพระเจ้าที่จะอยู่ที่นี่แล้วก็ขับเคลื่อนอยู่ทุกโปรแกรม พี่น้องที่เราจะตัวอธิษฐาน สาธุการแด่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งสูงสุดในชีวิตของเราพระเจ้าทรงรักเราพระบิดาเจ้าข้าแม้ในวัน ศุกร์ที่จะถึงนี้พระองค์เจ้าข้าจะเป็นการจัดค่ายหรือเตรียมค่ายพระองค์เจ้าข้าจะมี ผู้คนมากมายพระองค์เจ้าข้าที่จะได้มาร่วมพระองค์เจ้าข้าในคริสตจักรนี้พระองค์เจ้าข้าจะไม่มีแค่พวกเราที่นี่แต่จะมีพี่น้องอีกหลายคนเข้ามาร่วมในงานนี้พระบิดาเจ้าข้าของพระเจ้าทรงโปรดเมตตานำพาขอพระองค์ทรงขับเคลื่อนและขอพระองค์ทรง อยู่ที่นี่พระองค์เจ้าข้าสถิตอยู่ที่นี่และขอพระองค์ทรงสำรวจดูพระองค์เจ้าข้าถ้าสิ่งใดที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าก็ขอพระองค์ทรงขับเคลื่อนออกไปขอให้มีแต่พระเจ้าเพียงองค์เดียว ที่จะอยู่ที่นี่พระองค์เจ้าข้าขออย่าให้มีวิญญาณใดเล็ดลอดเข้ามาพระองค์เจ้าข้าในพระนิเวศของพระองค์แต่ขอพระเจ้าทรงเป็นเอกเป็นหนึ่งอยู่ที่นี่พระบิดาเจ้าข้าเพื่ออาเตรียมการหรือรองรับนั้นพระองค์เจ้าข้าขอให้อา ไปพระองค์เจ้าข้าให้ทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์เจ้าข้าที่จะไปในทิศทางของพระองค์และสำเร็จไปได้ด้วยดีโดยการทรงสถิตและทรงนำที่มาจากพระเจ้าขออาการนี้พระองค์เจ้าข้างานนี้พระองค์เจ้าข้าค่ายนี้ที่จะราบรื่นไปได้ด้วยดีพระองค์เจ้าข้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงสถิตอยู่และขอให้สันติสุขพระองค์เจ้าข้าและเกิดผลมากมายในการฟื้นฟูครั้งนี้ขอให้ทุกคนที่มาเขาจะได้รับพระวิญญาณเขาจะได้แตะต้องพระองค์เจ้าข้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงทำการพระองค์เจ้าข้าและสำแดงด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าถ้ายังมีผู้คนที่ยังไม่เคยเข้ามานั้นเมื่อเขาได้เข้ามาก็ขอให้เขาได้พบกับพระเจ้าในคืนนั้นด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราทุกคนขอพระเจ้าทรงเมตตาขอพระเจ้าทรงเมตตาพระองค์เจ้าข้าลูกขอฝากมอบคำอธิษฐานนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน ใช้อธิษฐานเผื่ออาหารเนาะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงนำขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงสถิตและขอบคุณพระเจ้าที่เราทั้งหลายได้เข้ามาในนิเวศของพระองค์และในวันนี้พระองค์เจ้าข้าเวลานี้พระองค์เจ้าข้าที่เราจะรับประทานอาหารร่วมกันพระองค์เจ้าข้าเราจะสามัคคีทำด้วยกันแต่ขอพระเจ้าทรงอยู่กับเราและขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องพระองค์เจ้าข้าและชำระอาหารทุกสิ่งอย่างที่เราได้มานั้นขอให้เป็นอาหารพระองค์เจ้าข้าที่พระเจ้าทรงเลี้ยงดูและอวยพรเราให้เกิดผลในชีวิตของเราเลี้ยงดูฝ่ายจิตวิญญาณและฝ่ายร่างกายของเราพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องผู้ที่จะสรรจะเตรียมก็ขอให้เขาที่จะไม่ขัดสนสิ่งใดแต่ขอให้เขามีที่จะเพียงพอและบริบูรณ์ในครัวเรือนของเขาพระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน
คลิปพี่น้อง